ต่อมาเป็นการหาอายุโดยวิธีเทียบเคียงนะคะ อาจารย์จะสอนทั้งหมด สี่ตัวด้วยกันนะคะ ก็มีวิธีวงปีต้นไม้ ตะกอนทะเลสาบนะคะ อันนี้ขอแก้เป็นตัว V ตัว R นะคะ V A R V E หินงอกหินย้อยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น เอ่อ paleomagnetic นะคะ สภาพความเป็นแม่เหล็กบรรพกาล เราไปดูทีละตัวกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ annual band dating นะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกก็คือเป็นวงปีต้นไม้นะคะ ตะกอนทะเลสาบ speleothem นะคะ หินงอกหินย้อยในถ้ำปะการังนะคะ ที่มีการเติบโตในแต่ละปี แล้วก็อันสุดท้าย ice core นะคะ เอามาดูตัวแรกค่ะ Dendrochronology ภาษาไทยก็คือกาลานุกรมต้นไม้ ก็คือการนับอายุย้อนกลับไป โดยใช้วงปีต้นไม้นะคะ เป็น เป็น เป็นตัวบอกอายุ โดยเราจะมีการเปรียบเทียบกับวิธีคาร์บอนสิบสี่ด้วยนะคะ สามารถย้อนหลังไปได้ถึงมากกว่าหนึ่งหมื่นปีด้วยกันนะคะ คำว่า dendrochronology เนี่ย มันมาจากสามคำ คำว่า dendro ที่แปลว่าต้นไม้นะคะ หรือหมายถึงการเจริญเติบโตของวงปี chrono แปลว่า time หรือช่วงเวลานะคะ ในอดีต แล้วก็ logy ก็คือการศึกษานะคะ มันก็คือการศึกษาโดยการนับวงปีของต้นไม้ที่เจริญเติบโตในแต่ละปีนั่นเอง ถ้าเราดูนะคะ จากใจกลางของต้นไม้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีการเติบโตมาเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วมันก็ขยายวงปีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยวงปีเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในช่วงฤดูฝนกับฤดูแล้งนะคะ ซึ่งปริมาณน้ำแตกต่างกัน ฤดูฝนหรือช่วงที่เป็นสปริงนะคะ spring season นะคะ ก็เซลล์เราเซลล์ของต้นไม้เนี่ยจะมีความเต่ง มีน้ำเยอะนะคะ เซลล์จะแสดงสีอ่อนนะคะ ส่วนช่วงซัมเมอร์นะคะ หรือว่า autumn เนี่ยมีน้ำน้อย เซลล์ก็จะผนังค่อนข้างหนา แล้วก็สีค่อนข้างเข้มนะคะ เราดูในรูป rainy season ก็จะเป็นช่วงตรงนี้ที่เป็นสีอ่อนๆอยู่ตรงกลาง ส่วน dry season นะคะ ก็จะเป็นก็จะเป็นเส้นที่เข้มๆ นอกจากนี้ต้นไม้ยังบันทึกเหตุการณ์ที่มีอิทธิพลในช่วงนั้นนะคะ อย่างเช่นรอยแผลเป็นจากไฟป่านะคะ ก็จะแสดงเป็นสีดำในแถบเนื้อไม้นะคะ บ่งบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับต้นไม้ต้นนี้ในอดีตนะคะ นอกจากนี้นะคะ ต้นไม้เนี่ยการเจริญเติบโตของวงปีต้นไม้เนี่ยยังมีความสัมพันธ์ที่ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะคะ แล้วก็ความกว้างของวงปีนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยก็จะ vary ตามสภาพอากาศด้วย ในหนึ่งปีนะคะ วงปีก็จะแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันนะคะ ก็คือ early wood หรือ spring ในช่วงที่มีน้ำเยอะนะคะ เซลล์ก็จะใหญ่ผนังบางนะคะ มีความกว้างเยอะ แล้วก็สีอ่อนนะคะ เนื่องจากเนื้อไม้เนี่ยมีความหนาแน่นน้อย ส่วน late wood หรือว่าช่วง summer หรือช่วงที่เป็น dry season จะสังเกตว่าผนังค่อนข้างหนานะคะ ทึบ เพราะว่ามีน้ำอยู่น้อยนะคะ สีก็จะเข้มนะคะ แล้วก็มีความหนาแน่นมากกว่า อันนี้คือหนึ่งปีนะคะ ก็จะมีช่วงที่เป็น early wood กับ late wood นะคะ ในพืชที่มีท่อลำเลียงนะคะ หรือพวก angiosperm พืชมาที่เป็นดอกเนี่ย มันก็จะมีท่อลำเลียงน้ำหรือว่า vessel ซึ่งความแตกต่างของท่อลำเลียงน้ำช่วง early wood เนี่ย ที่เป็นช่วง spring หรือช่วง rainy season ก็จะมี vessel ที่ใหญ่มากกว่านะคะ เพราะได้รับน้ำมากกว่า แต่ในช่วงที่เป็น late wood เนี่ย จะเห็นว่าท่อลำเลียงน้ำหรือว่า vessel เนี่ยมีขนาดเล็กกว่าอย่างชัดเจนนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกต้นไม้ทุกต้นนะคะ ที่จะมีวงปี อันนี้เป็นการเจริญเติบโตของต้นสนนะคะ หรือต้นไม้อื่นๆที่มีวงปีเนี่ย ก็จะมีการเจริญเติบโตจาก pith หรือว่าแกนกลางสู่ด้านนอกก็คือ bark หรือว่าเปลือกไม้นะคะ ไปทางนี้ ซึ่งการเจริญเติบโตของวงปีเนี่ยมีการ แปรผันโดยตรงนะคะ กับ อุณหภูมินะคะ อุณหภูมิ แล้วก็ ความชื้นของดิน การ การที่มีแมลงรบกวนหรือเปล่า หรือ ปัจจัยอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ก็จะส่งผลต่อวงปีเช่นเดียวกัน นะคะ เพราะว่า วงปีต้นไม้เนี่ยมีการตอบสนอง ต่อค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะ กับสิ่งที่มา ส่งผลต่อมันทำให้เราจะสามารถบ่งบอกถึงสภาพแวดล้อมในอดีตได้นะคะ การเก็บตัวอย่างของวงปีต้นไม้นะคะ ก็มีการเก็บตัวอย่างคอนะคะ ก็คือเป็นแท่งตัวอย่างโดยเราจะเจาะ ท่อหรือเจาะรูลงไปนะคะ เพื่อดึงเนื้อไม้ออกมานะคะ เป็น ทรงกระบอกเล็กๆนะคะ เป็นแท่ง แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะหมุนหมุนเข้าไปแล้วก็จะได้แท่งตัวอย่างที่เป็น ไม้ออกมา หรือถ้าต้นไม้นั้นสามารถ คัดดาวหรือว่าตัดได้เนี่ย เราก็จะได้เห็น section นะคะ จากลำต้นของมัน ถ้าดูวงปีต้นไม้แล้วนะคะ ช่วงแรกนะคะ ตรงช่วงแรก ต้นไม้จะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตของวงปีที่แคบลงไปเรื่อยๆนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นเปลือกไม้ เปลือกไม้นั่นเอง หลักการที่เราสามารถย้อนเวลากลับไปได้นะคะ จากการเทียบวงปีต้นไม้เราเรียกว่า cross dating นะคะ ก็คือการนับเวลาย้อนกลับไป เพื่อดูว่าเวลาเนี่ยผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว แล้วนอกจากนี้เรายังสามารถบอกถึงสภาพแวดล้อมในอดีตได้นะคะ cross dating ก็คือเราจะนำต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่มีชีวิตนะคะ living tree มาเทียบกับต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ หรือเอ่อเอ่อเป็นต้นไม้หรือไม้ที่นำไปใช้เป็นเครื่องเรือนนะคะ อื่นๆ เพื่อจะมาเทียบสัมพันธ์ย้อนกลับไปนะคะ ว่าว่าเป็นอะไรบ้าง เราจะเทียบจาก pattern ของวงปีต้นไม้ค่ะ อันไหนที่มันเป็น pattern เหมือนเหมือนกัน ซึ่งต้นไม้เนี่ยจะส่งผล สภาพอากาศจะส่งผลต่อต้นไม้เหมือนเหมือนกันนะคะ ถ้ามันเป็น pattern เดียวกันเนี่ยก็เหมือนประมาณว่ามันเกิดในช่วงเดียวกัน อันนี้ก็คือเป็นรูป cross dating นะคะ โดยรูป A เนี่ยเทียบต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ กับรูป B ต้นไม้ที่ตายแล้วกับ C อาจจะเป็นต้นไม้ที่เป็นเครื่องเรือนที่มีอายุมากกว่า ลองดู pattern นะคะ ถ้า pattern มันเหมือนกันอย่างเงี้ย เราสามารถเทียบย้อนเวลากลับไปได้นะคะ ว่ามันอยู่ในช่วงไหนนะคะ โดยหลักการ cross dating อันเนี้ยก็บอกว่ามีการลิงก์หรือการเชื่อมโยงระหว่างต้นไม้ที่มีชีวิต ต้นไม้ที่ตายแล้ว แล้วก็ older material นะคะในสไลด์นี้บอกว่าทำไมเราถึงใช้หลักการ cross dating ได้ก็เพราะว่าต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณเดียวกันเนี่ยจะมีการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมโดยรวมนะคะ แบบเดียวกัน อันนี้ด้านบนกับด้านล่างนะคะ เป็นต้นไม้คนละต้นซึ่งวงปีไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆแต่ว่า pattern ของมันดูคล้ายกันนะคะ อย่างอาจารย์ให้สังเกตบริเวณตรงนี้นะคะที่มีการลากเชื่อมสัมพันธ์กัน ตรงนี้จะเป็นชั้นบางบางบางแล้วก็หนาใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน บางหนึ่งสองสามแล้วก็หนาหนาอันนี้ก็เทียบกันได้นะคะนี่แหละเราจะเทียบ pattern รูปแบบของความกว้างของวงปีนะคะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะเนี่ยก็อาจจะเป็น local factor หรือว่า factor ที่แบบเล็กๆซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเทียบในสเกลใหญ่นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของเอ่อการเทียบเคียง cross dating นะคะ อันนี้ก็เทียบเคียงกันได้ในเวลาเดียวกันโอ้อันนี้ชัดมากนะคะ จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมีแถบสีเข้มสองอันครอบอยู่ แล้วตรงกลางก็เป็นแถบสีอ่อนนี่นี่ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ การที่เราจะรู้อายุเนี่ยว่ามันถึงอายุเท่าไหร่เนี่ย นอกจากการนับวงปีย้อนกลับไปนะคะ เราก็จะมีการ dating โดยวิธีคาร์บอนสิบสี่ เพื่อรู้อายุที่แท้จริงในการประกอบการพิจารณาด้วยนะคะ มันก็คือคาร์บอนใช้คาร์บอนสิบสี่เป็นตัว calibrate อายุนะคะ อันนี้มีการเจาะคอจากต้นไม้ปุ๊บเทียบกับต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ dead standing tree หรือ ต้นไม้เศษต้นไม้ที่หล่นลงมา ที่เราพบเจอ นี่แหละค่ะ pattern ที่มัน เหมือนกันเนี่ยสามารถย้อนกลับไปได้ ส่วนคาร์บอนสิบสี่เราอาจจะเอาต้นไม้ตรงเนี้ยไปเดทนะคะ ก็จะได้อายุที่เป็นตัวเลขแล้วก็ค่อยนับย้อนกลับไป การ ทำวิจัยเกี่ยวกับ dendrochronological หรือการนับวงปีต้นไม้ใน Southeast Asia นะคะ อ่ามันก็ค่อนข้างจำกัดเหมือนกัน เพราะว่าไม่ใช่ต้นไม้ทุกต้นที่เราจะสามารถเอามาใช้ได้นะคะ ต้นไม้ที่นำมาใช้ก็คือ teak นะคะ teak tree หรือว่าต้นสัก ก็มีต้นสักจากอินเดียพม่าประเทศไทยเกาะชวานะคะ ที่มีคุณค่านะคะ ทางด้านกาลานุกรมต้นไม้หรือการศึกษาเกี่ยวกับ เอ่อ วงปีต้นไม้เนี่ย เพื่อที่จะบอกถึงสภาพอากาศในอดีตนะคะ สามารถบอกถึงเหตุการณ์ต่างๆ เช่นความแห้งแล้งในอินเดียนะคะ หรือ <coughs> ปรากฏการณ์เอลนิโญนะคะ บริเวณ ทางตอนใต้ ของเกาะชวานะคะ ในประเทศไทยหรือเวียดนามเนี่ยก็มีการ นำ ต้นสักนะคะมาศึกษาเกี่ยวกับช่วงเวลาที่มีความแห้งแล้งหรือการล่มสลายของอารยธรรมนครวัดนะคะ ในช่วงศตวรรษ ที่สิบสี่กับสิบห้า <coughs> อันนี้เป็นตัวอย่างต้นไม้ที่เป็นต้นสักกับสนนะคะ ที่เราใช้ เราใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับสภาพอากาศโบราณนะคะ เกี่ยวกับพายุ ในบริเวณแถบเอเชีย เราจะบอกได้ไงว่าตรงนั้นมีพายุหรือไม่มีนะคะ ในไทยนะคะมีการศึกษา ที่ที่ทำงานวิจัยที่อาจารย์รู้จักก็คืออาจารย์นาสุดาที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหิดลนะคะ อาจารย์ท่านได้มีการศึกษาเกี่ยวกับ วงปีต้นไม้นะคะ โดยการนำ เซลลูโลสจากเนื้อไม้เนี่ยมาวิเคราะห์ออกซิเจน stable isotope นะคะ ออกซิเจน สิบแปด ในช่วงที่ บ้านเราเนี่ยมีมรสุมนะคะ มอนซูนแปลว่ามรสุม ในช่วงที่มีมรสุมเนี่ย การระเหยของน้ำเนี่ย จะน้อย ไหม เพราะฉะนั้น โอ สิบแปด เนี่ย จะน้อยตามไปด้วยนะคะ ปริมาณ โอ สิบแปด คิดภาพนะ มีมรสุม มีความชื้นน้อยใช่ไหม ความชื้นน้อย การระเหยของน้ำน้อย ออกซิเจนมีสองตัวในน้ำเนี่ย สิบแปด กับ โอ สิบหก ตัวที่จะระเหยง่ายก่อนไปก่อนก็คือตัวออกซิเจนตัวเบาคือตัว สิบหก ส่วนใหญ่ โอ สิบหก จะระเหยมา ทำให้ ในช่วงที่มีมรสุมเนี่ย โอ สิบแปด จะน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงแห้งแล้ง แห้งแล้ง คิดดูแห้งแล้งใช่ไหม แดดแรงมากๆ โอ สิบหก ถามว่ามี มีไหม แต่อากาศน่ะมันร้อนจนกระทั่งไอตัวที่เป็น โอ สิบแปด เนี่ยระเหยไปด้วยนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบกันระหว่างช่วงมรสุมกับช่วงที่เป็นแบบสภาพปกติ ทำให้ช่วงมรสุมเนี่ยก็จะมีปริมาณ โอ สิบแปด มากนะคะ ผิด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  ช่วงมรสุมจะมี โอ สิบแปด น้อยนะคะ มี โอ สิบแปด น้อย แล้วก็ช่วงแห้งแล้งมี โอ สิบแปด มากนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ Teak Dendrochronology นะ การศึกษาเกี่ยวกับ ต้นสักนะคะ โบราณ ตัวอย่างเนี่ยมาจาก โรงไม้นะคะ ในประเทศไทย อย่างเช่นที่เชียงดาว ที่แม่ฮ่องสอนก็มีนะคะ แล้วก็ ที่จังหวัดแพร่นะคะ การที่เราจะเลือกต้นไม้นะคะ มาเดทเนี่ยควรมีลักษณะอย่างไรบ้าง หรืออยู่อยู่ที่ไหนนะคะ มันก็จะมีบางโซนที่โอเคกับบางโซนที่แบบว่าไม่ควรจะนำมานะคะ โซนที่โอเคก็คือต้นไม้เนี่ยจะต้องอยู่บริเวณที่มี slope ชันต้นไม้เหมือนจะต้องแบบถูกทรมานขึ้นไม่ค่อยดีอะทำให้มันแบบ sensitive ต่อ ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเป็นบริเวณที่เป็น ป่าผลัดใบอันเนี้ยก็โอเคได้อยู่ บริเวณที่เป็น พืชที่เป็นมีใบแหลมๆเนี่ยก็ไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้อง เหมือนปริมาณน้ำเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อวงปีนะคะ อาจจะแบบ pattern เดียวกัน อาจจะแบบ ในการ เทียบ pattern เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากมากเท่าไหร่นะคะ ก็อีกโซนหนึ่งที่ดีก็คือพืชที่ขึ้นบริเวณทุนดรานะคะ อ่ะแบบนี้เห็นไหมมันดูลำบากลำบากแบบแห้งแล้งแห้งแล้งนะคะ ทำไมล่ะ เพราะว่า พืชที่ อ่ะอันนี้เปรียบเทียบนะ พืชที่เจริญเติบโตในที่ที่แตกต่างกัน อย่างรูปแรกอย่างเงี้ย เจริญเติบโต อยู่ในบริเวณแอ่ง ดีพืชอยู่สบายๆนะคะ มีสารอาหารที่ดี วงปีเนี่ยก็จะเท่าๆกันทุกปีแบบนี้นะคะ แตกต่างจากพืชที่ อยู่บริเวณ slope ซึ่ง มันก็ต้องแบบพยายามเอาตัวรอดเนาะ เหมือนมีอะไรปัจจัยอะไรมามากระตุ้นเนี่ย มันก็ค่อนข้าง sensitive ทำให้วงปีเนี่ยมี pattern ที่ดู แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ อ่า แล้วอีกอันหนึ่งก็คือมันอยู่บริเวณในดินที่บางๆเนี่ย แล้ว แล้วก็ด้านล่างเป็นหินเนี่ย ก็จะทำให้วงปีเนี่ยแตกต่างกัน การที่เราจะเลือกต้นไม้นะคะ มา มาดูวงปีเนี่ย อาจจะต้องดูลักษณะพิเศษต่างๆ ดังนี้นะคะ อันแรกก็คือมี ยอดนะคะ ที่ มันแบบเหมือนเป็นไม้แห้งๆที่ตายแล้วนะคะ ไม่แผ่กิ่งก้าน แล้วก็เตี้ย มีการเติบโตแบบรูปทรงแปลกๆนะคะ มีแถบเปลือกนะคะ แล้วก็มี เอ่อ ฟอลิเอตก็คือเหมือนมีใบแผ่ที่แบบว่า ไม่เยอะ นะ รากโผล่ขึ้นมา แล้วก็เติบโตแบบ อยู่เดียวๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างต้นไม้ที่เราสามารถนำมา ดูวงปีได้ เห็นไหมจะเห็นว่ามันลักษณะแปลกๆเหมือนแคะแกร็นนะ